สวัสดีครับ อาจารย์ประกาย ณ สงขลา ประธานสภาพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียน ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึก เหรียญองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รุ่นจอมทัพอโยธยา เพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ท่าน องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้มีคุณูปการต่อแผ่นดินไทย เพื่อให้ประชาชนทั่วไปมีไว้เพื่อเป็นสิริมงคล ทางสภาพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียน จะทำการมอบเหรียญที่ระลึก เหรียญองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รุ่นจอมทัพอโยธยา ให้กับประชาชนทั่วไป โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อรับเหรียญที่ระลึก เหรียญองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รุ่นจอมทัพอโยธยา ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมารับเหรียญที่ระลึก เหรียญองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รุ่นจอมทัพอโยธยา ได้ด้วยตัวเอง สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ เราจัดส่งให้ท่านโดยมีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาท ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ทรัพย์มุนีเทพประธานมูลนิธิฤาษีพระมุนี สำหรับเหรียญพระนเรศวรมหาราชรุ่นจอมทัพอโยธยานี้ได้รับความเมตตาจากพระเกจิทั่วประเทศ และที่สำคัญ เราได้ตั้งชื่อของชนวนมวลสารนี้ว่า ไตรรัตนสูตรทำไมถึงตั้งชื่อว่าไตรรัตนสูตรเนื่องจากเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่นำพระสูตรที่มีอยู่จริงในพระไตรปิฎกทั้งสามสูตรลงมาจารึกลงมาจารเขียน บนแผ่นโลหะสามชนิด แผ่นเงิน แผ่นทองคำ และก็แผ่นทองแดงหรือแผ่นเงินทองนาคสูตรแรก เรียกว่าโมรปริตหรือคาถานกยุงทองเป็นสูตรที่ใช้ทางด้านแคล้วคลาด ปลอดภัยเจริญทางด้านยศศักดิ์สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสูตรที่สอง เป็นรัตนสูตรที่สมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ได้มอบให้แก่พระอานนท์เมื่อครั้งที่ยังเกิดโรคหาระบาดเพื่อไปทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ประพรมหรือล้างโรคหาหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสูตรที่สามคือโพชฌังคปริตเป็นสูตรสำคัญหรือเรียกว่าโพชฌงค์เจ็ด สัทวิปิปาสอุ คือเส้นทางแห่งการหลุดพ้น เราได้นำสามสูตรนี้มาจารึกลงแผ่นโลหะ นำมาหลอมหล่อรวมกับแผ่นชนวนมวลสารที่ได้มาจากพระเกจิทั่วประเทศเพราะฉะนั้น เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นจอมทัพอโยธยา จึงเป็นรุ่นหนึ่งที่มีชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณทางด้านต่างๆที่ได้จัดสร้างในครั้งนี้ ตลอดจนถึง พิธีเทวาภิเษก พุทธาภิเษก มังคลาภิเษก ถึงห้าวาระด้วยกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนพวรรณคุณสาโรผู้สืบทอดวิชายันนเรศวรปราบหงสาหรือพระยันนเรศวรปราบหงสา และพระยันมหาจักรพรรดิตาธิราชต้นตำรับอยู่วัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อได้เมตตาจานแผ่นยันมหาจักรพรรดิตาธิราชให้ถึงเก้าแผ่น จานยันนเรศวรปราบหงสาให้ถึงเก้าแผ่นลงแผ่นโลหะ มาหลอมหล่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นมหาชนวนรัตนาธิคุณในครั้งนี้ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในครั้งนี้ จึงเป็นอีกรุ่นที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธคุณทางด้านต่างๆด้วยเจตนาของผู้สร้างที่บริสุทธิ์ ส่งมอบถึงมือท่านเพื่อเป็นขวัญ และกำลังใจให้กับพุทธบริษัททุกท่าน เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว เป็นสิริมงคลกับชีวิตเพื่อต่อสู้ กับอุปสรรคทุกสิ่งอย่างในชีวิตของท่านครับ
สวัสดีครับ พลตรีชัยนาท ญาติฉิมพลี อดีตนายกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปัจจุบัน นายกสมาคมวีรบุรุษไทยอาสา ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนได้กรุณาทราบว่าสมาคมได้รับการมอบเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นจอมทัพอโยธยา เพื่อนำมอบให้กับพี่น้องทหารตำรวจอาสาสมัครและพลเรือนซึ่งปฏิบัติราชการชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องทหารตำรวจอาสาสมัครและพลเรือนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจและปกป้องคุ้มครองตน พร้อมทั้งจะได้ล้อมรำลึกทึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาติและเพื่อน้อมนำไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ